เปิดบันทึกความลับของอสูรสาวอย่างนาคิเมะครับอสูรที่มุซันนั้นมีความถูกใจและไว้เนื้อเชื่อใจมากที่สุดตัวหนึ่งเลยล่ะครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA CHANNEL ครับผมคลิปนี้ครับเราจะทำการเปิดบันทึกลับอสูรข้างขึ้นลำดับที่สี่ตัวใหม่อย่างนาคิเมะนั่นเองครับต้องบอกว่านาคิเมะเนี่ยเป็นอสูรที่ถูกใจมุซันมากนะครับผมแล้วก็อยู่ใกล้ชิดมุซันมาตั้งแต่เป็นอสูรธรรมดาตั้งแต่ยังไม่มีตำแหน่งอะไรเลยในสิบสองจันทราอสูรด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับนับว่าเป็นอสูรที่มีความใกล้ชิดเป็นอสูรที่มุซันนั้นให้ความไว้เนื้อเชื่อใจอย่างมากตัวหนึ่งเลยล่ะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเจ้าอสูรสาวตัวนี้ครับมีความลับอะไรที่เราอาจจะยังไม่รู้บ้างครับอย่างแรกเลยครับนาคิเมะนั้นมีมวลอสูรโลหิตที่คล้ายกับเคียวไงอย่างมากครับก็คือเจ้าเคียวไงเนี่ยจะทำการตีกองเพื่อควบคุมมิติในห้องได้ถูกไหมครับพลิกห้องได้ตะแคงซ้ายตะแคงขวาได้ครับส่วนนาคิเมะเองก็คล้ายๆกันนะครับเธอเนี่ยจะเล่นเครื่องดนตรีบีวะครับพอดีดดนตรีบีวะเนี่ยก็ทำให้เธอนั้นสามารถควบคุมมิติภายในปราสาทไร้ขอบเขตได้ดั่งใจนึกเลยแหละครับอย่างที่สองครับเธอเนี่ยเป็นอสูรที่ทำงานใกล้ชิดกับมุซันตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นสิบสองจันทราอสูรนะครับความสามารถในการค้นหาของเธอนั้นเนี่ยมีความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดครับทำให้ตัวมุซันเองเนี่ยที่ปกติแล้วจะมีความเย็นชานะครับถึงก็ต้องเอ่ยปากชมนาคิเมะเลยด้วยก็มีครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าความชอบของมุซันที่มีต่อตัวนาคิเมะนะครับผมในตอนที่ตำแหน่งอสูรข้างขึ้นว่างลงนะครับตัวนาคิเมะเองเนี่ยจากเดิมทีเป็นอสูรธรรมดานะ ไม่ได้เป็นแม้แต่กระทั่งข้างแรมด้วยซ้ำนะครับก็ถูกเลื่อนขั้นจากอสูรธรรมดานะครับกลายมาเป็นอสูรข้างขึ้นระดับที่สี่กันเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าข้ามกันมาหลายขั้นแล้วผมกระโดดข้ามหัวข้างขึ้นที่หกกระโดดข้ามหัวข้างขึ้นที่ห้ามาเลยครับผมมาเป็นข้างขึ้นที่สี่กันเลยทีเดียวเชียวนะส่วนความรู้สึกของมุซันที่มีต่อนาคิเมะนะครับเขาก็จะรู้สึกว่านาคิเมะเนี่ยเออสะดวกดีนะครับมีความสามารถในการเคลื่อนย้ายด้วยนะครับผมสามารถที่จะเอาคนเนี่ยไปส่งยังสถานที่ต่างๆได้แบบชั่วพริบตานะ สะดวกดีถูกใจดีครับก็เลยเอามาใช้งานอยู่ใกล้ๆนะอย่างที่สามครับนาคิเมะนั้นเก่งด้านการหาข้อมูลด้านการสืบค้นอย่างมากครับขนาดฐานบัญชาการกลุ่มพิฆาตอสูรนะครับคฤหาสน์ของอุบุยาชิกิเนี่ยที่หลุดลอดสายตามุซันมาแล้วแบบหลายร้อยปีนะครับด้วยความสามารถของตัวนาคิเมะเองครับเธอก็สามารถที่จะหาสถานที่นี้ได้ในที่สุดครับทำให้ตัวมุซันนะครับมักจะมอบหมายหน้าที่สำคัญแล้วก็ใช้งานเธออยู่บ่อยๆด้วยนั่นเองครับก็คือเหมือนกับว่าเธอเนี่ยก็จะสะกดรอยตามนะครับพวกคนในกลุ่มพิฆาตอสูรนะครับจนกระทั่งจับตำแหน่งได้นะครับว่าคฤหาสน์ของตระกูลโปชิกิอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนั้นครับแล้วแบบเธอก็แบบรู้ละเอียดด้วยนะเพราะว่าสมาชิกในกลุ่มพิฆาตอสูรกว่าครึ่งหนึ่งครับนาคิเมะเองเนี่ยก็สืบค้นซะจนรู้ตำแหน่งที่อยู่แล้วด้วยนะครับอย่างที่สี่ครับความสามารถที่อยู่เบื้องหลังของนาคิเมะครับในตอนที่เผชิญหน้ากับเหล่าอสูรข้างขึ้นนะครับผมคือนาคิเมะเนี่ยก็จะเป็นคนเรียกพวกเหล่าอสูรข้างขึ้นมาใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นครับจะเป็นอสูรที่อยู่ในระดับต่ำกว่าอย่างมากเลยครับแต่ต้องบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยก็มีความสุขุมพูดจาได้อย่างฉะฉานไม่มีความเกรงกลัวต่อเหล่าอสูรรุ่นพี่แต่อย่างใดครับเธอก็ทำการเชิญอสูรแต่ละตัวมาตามลำดับครับผมเรียงจากโคคุจิโบที่เป็นอสูรข้างขึ้นระดับที่หนึ่งมาก่อนนะครับเธอพูดจากอสูรทุกตัวได้อย่างไม่มีความขลาดกลัวครับนับได้ว่าเธอเนี่ยได้ทำงานที่รับมอบหมายได้อย่างดีมากๆเลยละครับอย่างที่ห้าครับในตอนที่เป็นมนุษย์นั้นเธอมีชีวิตเป็นยังไงครับแล้วอยู่ดีๆเธอมากลายเป็นอสูรได้ยังไงครับผมก็ต้องเล่าแบบนี้ครับโดยเริ่มแรกเนี่ยเธอก็เป็นคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรครับเธอก็จะเป็นหญิงสาวที่คอยบรรเลงเพลงบีวะเพื่อหาเงินเป็นวันครับเธอเนี่ยมีสามีด้วยนะครับผมแต่ว่าสามีของเธอเนี่ยเป็นคนที่ติดการพนันนะครับทำให้เธอเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่แร้นแค้นครับแล้วมีอยู่วันนึงเนี่ยปรากฏว่าสามีของเธอนะครับผมเอาชุดกิโมโนของเธอที่เอาไว้ใส่สำหรับบรรเลงเพลงบีวะที่มีอยู่แค่ชุดเดียวเนี่ยเอาไปขายเพื่อเอาเงินไปเล่นการพนันไว้สามีดีแสบมากนะผมทำให้นาคิเมะคือโกรธมากเลือดขึ้นหน้านะครับอุปกรณ์ทำมาหากินนะเว้ยหาเช้ากินค่ำก็เหนื่อยจะตายแล้วยังจะเอาเสื้อไปขายอีกแล้วจะทำมาหากินยังไงครับนาคิเมะโกรธก็เลยเอาค้อนทุบสามีจนตายครับและหลังจากนั้นครับเธอก็มุ่งหน้าไปยังสถานที่ทำงานของเธอโดยที่ใส่ชุดกิโมโนโทรมๆตัวเดิมของเธอนะครับซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าแขกเองเนี่ยก็ทำสีหน้าท่าทีรังเกียจใส่นาคิเมะด้วยครับและนาคิเมะเองครับผมก็บรรเลงเล่นเพลงบีวาด้วยท่าทีแบบเกรงๆท่าทีแบบตัวสั่นๆนะครับแต่กลายว่าเฮ้ยเกรงแบบนี้สั่นแบบนี้เนี่ยเล่นเพลงไปบังเอิญว่ามันเพราะเว้ย มันเพราะนะครับมันเพราะมากๆครับแถมเธอเองเนี่ยได้รับเสียงชมเชยด้วยนะครับผมทำให้เธอบรรลุครับว่าเฮ้ยการที่เธอไปฆ่าคนมาแล้วก็มาเล่นเพลงบิวะเนี่ยเฮ้ยมันเพราะเว้ยจับเคล็ดได้นะเพราะฉะนั้นครับก่อนที่เธอจะมาเล่นเพลงบิวะครับเธอก็จะทำการฆ่าคนทุกครั้งไปครับแล้วเหล่าผู้ชมที่มาชมเธอเล่นเพลงเนี่ยครับผมก็จะชอบเธอกันทุกครั้งด้วยครับจนกระทั่งวันหนึ่งครับผม เหยื่อของเธอที่เธอต้องการจะไปฆ่าก่อนที่จะมาเล่นเพลงบิวะเนี่ยกลายเป็นมุซันนะครับผมเธอแบบเล็งมุซันไว้โดยที่หารู้ไม่ว่ามุซันนี่แม่งเป็นราชาอสูรนะครับผม นั่นแหละครับแล้วพอไปเล็งเล่นงานมุซันเนี่ยปรากฏว่าโดนมุซันเอาคืนนั่นเองครับก็เป็นการจบเรื่องราวชีวิตตอนเป็นมนุษย์ของนาคิเมะอะไรกันไปครับแต่แน่นอนครับว่าตัวมุซันเนี่ยก็ได้ทำการเปลี่ยนนาคิเมะให้กลายเป็นอสูรนั่นเองครับเธอก็เลยได้มีชีวิตต่อในฐานะอสูรนะครับแล้วก็คอยรับใช้อยู่ใกล้ชิดมุซันนับแต่นั้นมาครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นั่นเองครับผมกับการเปิดบันทึกความลับของนาคิเมะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ